สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไผ่ใหญ่ๆ ไผ่ต้นใหญ่ๆค่ะ ไผ่ต้นใหญ่ๆหอมๆอ่อนๆใช่ไหมลูก ดูนะคะ อยู่ที่ไหนก็ต้องลงมาให้หมดเลยค่ะ มาลูกมามาแบ่งต้นนี้บ้างมา ข้างในไม่เอาให้กินสามต้นนะคะ ข้างในกินสามต้น แบ่งมาต้นนี้บ้างลูก ต้นนี้ยังมีที่เข้าอีกเยอะเลย อ่ะพี่ทองทีพี่ทองก้อนไม่กินเหรอลูก อู้พี่ทองก้อนกินกับน้องๆไปลูกป่ะ ป่ะ แม่ให้พี่ทองก้อนกินกับน้องๆนะ ดูนะคะ พอดีวันนี้แม่กิ่งออกไปข้างนอกค่ะ ออกไปข้างนอกก็เลยซื้อไผ่มาให้พวกเขากินเนาะ ซื้อไผ่มาให้พวกเขากิน อร่อยมากเลยใช่ไหมลูก เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเมื่อเช้าแม่กิ่งกวาดบ้านเนาะ ทีนี้พวกเขามานั่งมานั่งกัดไม้กวาดกันนะคะ มานั่งกัดไม้กวาดกันก็เลยคิดว่าลูกๆน่าจะอยากกินไผ่กันแล้ว เก่งจังเลยนะสาวน้อย ฮะ เขี่ยแม่ทองมาเฉยเลย เห็นลูกแล้วก็สงสาร ช่วงนี้ขนมเลียก็หมดค่ะ ขนมเลียก็หมด อาหารก็ใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็ แล้วก็นั่ง นั่งกิน เอ่อ ไม้กวาดของแม่ แม่ก็เลยได้ออกไปข้างนอกก็เลยเนี่ยค่ะ ก็เลยซื้อไผ่มาให้ลูกกินดีกว่า เห็นพวกเขากินอย่างมีความสุขความ อะไรกันนะลูก หึ อุ้ยวงแตกเลยเห็นไหมน่ะ ฮะ จะเล่นถุงนะคะ ถุงที่แม่ใส่ไผ่มา ก่อนจะเอาให้ลูกๆกินไผ่ก็ต้องล้างก่อนนะคะ ล้างก่อนให้สะอาดก่อนแล้วค่อยให้พวกเขากิน กำลังรุมกินกันดีๆเลยลูก ฮะ ดูนะคะ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูเวลาที่เขารวมตัวกันเนาะ เวลารวมตัวกันแบบนี้จะเยอะนะคะ เยอะมากๆเลย เต็มไปหมดเลย <coughs> ถุงนี้ไม่ให้กิน ถุงนี้ไม่ให้กิน แม่จะไปให้พี่ๆหลังบ้านลูก แม่จะไปให้พี่ๆหลังบ้านนะ ให้ ให้ในบ้านกินก่อนนะคะ เพราะต้องเดินผ่านพวกเขาก่อนเนาะ เราจะเดินผ่านพวกเขาเฉยๆไม่ได้นะคะ เขาจะร้องกันละงมเจี้ยวใส่เลย เลยต้องให้พวกเขากินก่อนนะ เดี๋ยวถุงนี้ก็เดี๋ยวจะไปให้หลังบ้านค่ะ เอาไปให้หลังบ้านกิน เวลาที่ไม่รวมตัวกันกันก็จะดูไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่เวลาที่รวมตัวก็อย่างเงี้ยค่ะ เต็มไปหมดเลย บางคนก็ยังไม่กินนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องๆกินกันเสร็จแล้วเขาจะมา มาเดินกิน สตูนอยู่ไหนนะ แม่ไม่เห็นสตูนเลยลูก อุ้ย สตูนอยู่ไหน เห็นไหมคะ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เห็นสตูนไหม ตอนแรกไม่เห็นเลยนะคะ เพราะว่านางยังไม่ลืม ยังไม่ลืม เอ่อ ยกตัวขึ้นเลยค่ะ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลย สาวน้อยของเรา กินกันเยอะๆลูก กินแล้วก็บำบัดออกมานะ ส่วนมากบางคนกินแล้วก็จะมีขย้อนออกมานะคะ ขย้อนออกมา ก็ดีค่ะ ดี แม่กิ่งก็อยากให้พวกเขาอะไรที่ไม่ดีข้างในก็ให้ขย้อนออกมาค่ะ พวกเขาจะได้มีสุขภาพที่ดีเนาะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ เลี้ยงเขาก็รักเขาค่ะ อะไรที่ดีๆเราก็อยากจะไปหามาให้เขากินเนาะ เวลาไปเห็นทุกวันนี้เวลาไปเห็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าโอ่งอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ต้องนึกถึงลูกก่อนละ อะไรที่มันเกี่ยวข้องที่มันใช้งานได้กับน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่กิ่งก็จะนึกถึงพวกเขา ก็คงจะเหมือนคนที่มีลูกคนนะคะ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละเนาะ แล้วพอเวลาเห็นพวกเขา อยากกินอะไรที่เป็นไม้ๆอย่างเงี้ยก็จะนึกถึงไผ่ พวกเขาก็คงอยากกินไผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยต้องจัดให้พวกเขาซะเลย เด็กหลังบ้านของเราก็ลุมกันไม่แพ้ในบ้านนะคะ หลังบ้านของเราลุมกันไม่แพ้ในบ้าน แต่ว่าหลังบ้านของเราก็กินแป๊บๆค่ะ กินแป๊บๆแล้วก็แล้วก็เดินหนีกันซะส่วนใหญ่ ขอพี่ซับกินด้วยคนนะ เด็กๆขอพี่ซับกินด้วยคนนะ พี่ซับเดี๋ยวค่อยกินนะลูก มีเคนตะอยู่ พี่ซับเข้าวงตรงนั้นไม่ได้นะลูกนะ เอ๊ะพี่ทองเอกอย่าเล่นถุงแม่ ถุงใส่ไผ่มานะคะ ทองเอกของเราเล่น พี่ซับแม่กิ่งเด็ดๆมาให้กินตรงนี้เอานะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเคนตะอยู่ตรงโน้นค่ะ เพราะว่า พี่ซับเขาจะชอบไล่เคนตะค่ะ ตอนนี้เคนตะเขากำลังกินอย่างอร่อยอร่อยแม่กิ่งก็เลยไม่อยากให้ให้วงแตกค่ะ ก็เลยต้องเด็ดมาให้ทองซับตรงนี้ ส่วนสองคนนี้ยังไม่กินนะคะกำลังนั่งมองอยู่ นั่งมองอยู่ใช่ไหมลูก ฮะอ่ะพอเดี๋ยวพวกหนูค่อยกิน รับรองเหลือลูก รับรองมีเหลือให้กินนะ น้องๆเขากินไม่หมดหรอก อ่ะพี่ซับกินเยอะๆอ่ะลิซ่าลิซ่าจะขอกินบ้างสิพี่ซับ ขอลิซ่ากินหน่อย ไม่ไปลูกไม่ไป พี่ทิวกินแล้วเหรอลูก ฮะ กินแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่ทิวค่อยกินครับแม่ครับ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้ดูความน่ารักของเด็กๆเวลากินไผ่กันค่ะ เป็นของที่พวกเขาชอบมากๆอ่ะสองสาวเนี่ยลูก ฮะ ทองกวาวกับทองสร้อยนะคะ ทองกวาวกับทองสร้อย สองพี่น้องของเรา งั้นวันนี้พวกหนูรายงานตัวแค่นี้ก่อนนะคะ รายงานตัวกับพ่อพ่อแม่แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ มีใครมีพี่ทิว ทองเอก แล้วก็เคนตะ แล้วก็มองนะคะ ที่กำลังกินไผ่อยู่ตอนนี้ ทองเอกอย่าแกล้งน้องนะ ห้ามแกล้งเคนตะนะลูกนะ